สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review เอาล่ะเห็นวันนี้แต่งตัวแบบ <laughs> จะบอกว่าไม่ได้มาประกาศข่าวหรืออะไรนะ แต่ว่าต้องแต่งตัวให้เข้ากับช่วง winter นิดนึงนะ ตอนนี้ต้องจะเข้าหน้าหนาวแล้วแน่นอนว่าเนี่ยจะต้องเข้าสู่เทศกาลวันหยุดยาวนั่นเอง แน่นอนครับว่าเป็นทุกครั้งเนี่ยทุกปีเนี่ยเวลาอยู่ในช่วงของหยุดยาวนะทุกคนก็จะ plan ไปเที่ยวหรือว่าเตรียมที่จะเฉลียง <laughs> ขอโทษนะเตรียมที่จะเฉลิมฉลองนะครับวันหยุดยาวนะไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือปีใหม่แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องหากันมาเนี่ยก็คือในเรื่องของของขวัญนั่นเอง เอาล่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีไอเดียนะสำหรับของขวัญปีนี้ว่าจะซื้ออะไรให้ใครเนี่ยวันนี้โนมี่เนี่ยมีของขวัญมาแนะนำนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจะไม่ได้ซื้อให้คนอื่นเนี่ยจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า <laughs> วันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ยจัดเต็มมากๆนะอันนี้มาจาก Sephora เองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Sephora เขาจัดเป็น gift Festival นั่นเองนะเป็นเรียกว่าเป็น ของขวัญนะเทศกาลของขวัญสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเมคอัพหรือสกินแคร์เนี่ยสำหรับว่าใครที่กำลังมองหาของขวัญในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลย เห็นถุงใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวกันให้ดูด้วยนะครับสำหรับ สินค้าที่ซื้อมาจากร้าน Sephora นั่นเอง เอาล่ะไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในถุงเนี้ยจะมีอะไรบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาล่ะมาที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Sephora Wild Wishes นะ ตัวนี้จะเป็น เหมือนผ้าปิดตาเวลาที่เรานอนนะครับสำหรับใครที่ลงสกินแคร์หรือว่าลงตัวของ Sleeping Mask เนี่ยสามารถใช้ตัวนี้นอนไปได้เลย ต้องบอกว่า ปีนี้เขาทำมาในธีมของ Wild Wishes ด้วยนะ ก็จะเป็นลายของสัตว์ป่านั่นเองก็จะเป็นลายของเสือลายของต้นไม้ต้องบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ดึงดูดเราได้ดีทีเดียวสำหรับช่วงเทศกาลของขวัญปีใหม่ของ Sephora นะก็คือตัวของ packaging นั่นเองที่ซึ่งเขาทำมาได้แบบน่ารักโดนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบลวดลายเป็นกากเพชรแบบนี้ด้วยเนี่ยต้องเรียกว่าแบบ โอ้ยเห็นเราต้องใจละลายเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะลองมาแกะดูข้างในให้ดูนะครับ จะบอกนิดนึงว่าจริงๆอ่ะ แอบลองใช้ไปบ้างแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าใช้ดีมากๆเลยเพราะว่า เนี่ยตัวเนี้ย คือเขาทำมาจากผ้าแบบเป็นผ้า อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นนุ่นหรือเป็นอะไรนะ มันจะมีความนุ่มนิ่มข้างในอ่ะแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยมีความลื่นมาก แล้วก็มากับสายอย่างนี้นะ ต้องเรียกว่า เนี่ยพอลงครีมหรือตัวของมาร์คเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ปุ๊บนอนไปเนี่ยรับรองว่าหยุดทุกอย่างได้จริงๆเพราะว่าสำหรับใครที่แบบ อยากจะเพิ่มความรู้สึกให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นให้ ตาของคุณได้พักผ่อนเต็มที่เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับราคา280 บาทต้องบอกว่า ราคานี้ก็ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะแล้วตัวนี้เป็นโพลีเอสเตอร์ 100% ด้วยนะครับก็ให้ความนุ่มนิ่มนั่นเองแล้วก็ สามารถใส่แล้วก็หลับไปจนถึงเช้านั่นเองต้องบอกว่าใช้ตัวของแผ่นปิดตาผ้าปิดตาตัวนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะเพราะว่าจะหลับเพลินมากเพราะไม่รู้ว่าเช้าตอนไหนนะ เอาล่ะมาถึงชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่าปึ๊บ นี่เลยนี่นะฮะเป็น shower gel นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น shower เป็นตัวนี้เป็น shower cream นั่นเอง Ben Duchess ไม่แน่ใจนะอ่านถูกหรือเปล่านะตัวนี้เป็น Bubble Bath and Shower Cream นั่นเองตัวนี้ก็เรียกว่าทุกครั้งที่มีช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ย Sephora เขาก็จะทำ ตัวของพิเศษสำหรับครีมอาบน้ำนั่นเองนะตัวนี้เนี่ยก็ เรียกว่ามาในแพ็กเกจน่ารักนั่นเองก็จะมีความแบบกลมๆเนาะคล้ายๆไฟของต้นคริสต์มาสแล้วก็มา ด้วยลวดลายของลายเสือนั่นเองนะต้องเรียกว่า น่ารักมากอันนี้ราคาอยู่ที่360 บาทนั่นเองสำหรับใครที่ตัวนี้มีขายเป็นแบบเดี่ยวๆแบบนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวของแพ็กเกจใหญ่ที่มาพร้อมกับฟองน้ำนั่นเองแล้วก็ตัวของ ครีมล้างมือนะครับแล้วก็จะมีตัวของ ครีมบำรุงผิวด้วยอันนี้ก็จะมีราคาหลากหลายเนาะแล้วแต่แพ็กเกจที่เขาจัดมาให้นั่นเองต้องเรียกว่าคุ้มมากๆหรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากได้แค่ shower cream ตัวนี้ก็สามารถซื้อมาใช้กันได้หรือว่าจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับเพื่อนหรือว่าให้กับคนรู้ใจเนี่ยอันนี้ต้องเรียกว่าถูกใจมากๆเลยนะครับสำหรับครีมอาบน้ำของ Sephora นั่นเอง เอาล่ะยังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าชิ้นต่อไปที่เราจะนำมารีวิวนั่นเองก็คือตัวนี้เลยตัวนี้นะครับเป็นลิปบอลตัวนี้น่าจะเป็นลิปบาล์มนะของ Sephora ซึ่งทำออกมาได้น่ารักมากคือแบบคิ้วๆเหมือน กระดิ่งที่เขาเอาไว้ ประดับของต้นคริสต์มาสนั่นเองนะต้องเรียกว่าแบบ เฮ้ยทำออกมาได้น่ารักเลยดีได้ดีทีเดียวเนาะเนี่ยต้องเรียกว่าเอาไปเป็นของขวัญให้ใครเนี่ยต้องถูกใจแน่นอนนะครับชิ้นนี้ราคาถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ230 บาท เอเซประมาณนี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่านะก็จะมีเนี่ยเป็นลายเสือเหมือนกันแล้วก็จะเป็นตัวนี้ข้างใน เดี๋ยวลอง มาแกะให้ดูกันได้ดูสิขนาดออกมาแล้วแบบ คิวมากเลย ข้างใน เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ เขาแปะอันนี้ไว้นะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในเลยละกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บ เป็นลิปบำรุงริมฝีปากนั่นเอง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ มีความชมพูอ่อนๆระเรื่อระเรื่อนเอง มีกลิ่นก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ คล้ายๆกลิ่นของสตรอเบอรี่ แล้วก็ มีเนื้อของ shimmer นี่ ปาดออกมาก็จะมีเป็นแบบ นี่นะครับ มันก็จะให้ความแบบเป็นสีชมพูอ่อนๆเองนะ เดี๋ยวจะลองทากับปากให้ดูนะ คือมันเป็น balm ที่มีความ glossy หน่อยๆด้วยนะ คือใช้บำรุงริมฝีปากได้ แล้วก็ให้ลุคที่มีความ natural แต่ว่ามีความ glitter หน่อยๆนะ ต้องบอกว่าถูกใจมากเลย แล้วก็ราคาเนี่ยก็รู้สึกว่าราคาน่ารักทีเดียวนะ สำหรับตัวของ lip ball จาก Sephora ตัวนี้นั่นเองนะ หรือว่าแบบเนี่ยเอาไปเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องเรียกว่าชิ้นอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าต้องเรียกว่าข้างในเนี่ยว้าวแน่นอนนะครับสำหรับ Lip Ball จาก Sephora นั่นเอง เอาล่ะ มาถึงจะบอกว่าแน่นอนว่าถุงใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่าเราไม่หมดแค่นี้แน่นอนปึ๊บ นี่เลย นี่ต้องเรียกว่าจัดเต็มทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นลิปกลอส Wild Wishes Gloss Wand จาก Sephora เช่นเดียวกันนั่นเอง นี่จะเห็นว่าเขาทำมาแบบสีคือเยอะมาก สีคือเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสีทีเดียวนะ ต้องเรียกว่าจัดเต็มมากๆสำหรับใครที่เป็นสาวกของลิปกลอสนะ ใครที่ชอบใช้ลิปกลอสเนี่ยกรี๊ดแน่นอน เพราะว่าอันนี้เขาให้มาถึง6สี เรียกว่าใช้ได้แบบแทบจะไม่ซ้ำวันกันเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าราคาเนี่ยไม่ถึง 500 อยู่ที่ประมาณ 420 บาทนะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ หรือว่าใครที่อยากเอาไปเป็นของขวัญหรือซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองเนี่ย ต้องเรียกว่า must have เลย ต้องมีชิ้นนี้แน่นอน เอาล่ะ แน่นอนว่าจะแกะรีวิวให้ดู แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลองทากับปาก เพราะว่าด้วยความที่สีมันเยอะอะ มันอาจจะทากับปากได้ไม่หมด แต่อาจจะเลือกบางสีมาทาดูนะว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับเซตของขวัญของ Sephora ในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายชิ้นนะที่รู้สึกว่ามันโดนใจมากๆ คือ ทั้งให้ตัวเองนะ หรือว่าจะให้เป็นของคนอื่นเนี่ย ต้องเรียกว่า คนให้ก็สุขใจ คนรับก็มีความสุขนะ นี่ <laughs> อาจจะสงสัยเนาะว่าใช้ยังไงบ้าง นี่คือด้วยความที่เขาทำออกมา มันจะ คล้ายๆของตัวของดินสอแบบ เปลี่ยนไส้แบบหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เวลาใช้ก็ บิดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะเริ่มก่อนจาก ตรงก้นมันเลยละกันเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือ ข้างล่างสุดนะ จะเป็นสีแบบใสๆนั่นเอง เดี๋ยวจะลอง ลงกับ ข้างหลังมือให้ดู นี่จะบอกว่าเนื้อกอนะครับ เดี๋ยว ฝั่งนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นี่เนื้อกลอสนะ จะมีความแวววาวนะ ประกายมุกหน่อยๆนะ ตัวนี้จะเป็นสีออกใสๆ ไม่ได้มีสีมากนะ สำหรับ ลงได้สบายๆเลย ต้องบอกว่าแบบ เฮ้ยดีมากๆ สำหรับชั้นต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเริ่มมีสีออกหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสีออก ชมพู ชมพูอ่อน ตัวนี้จะ ไม่ได้มีประกายนะ แต่ว่าจะให้ความเป็นแบบ เนื้อชมพู อ่อนๆนะ เนื้อออกแบบอารมณ์เหมือนชมพูแบบชมพูหวานเย็นอะ ชมพูนมเย็นก็จะแบบประมาณนี้นะ มาที่ชั้นต่อไปเลย ชั้นต่อไปเนี่ย อันนี้ก็จะมีความออกเริ่มออกสี แดงละ ปึ๊บ อุ้ย สีชัดมาก สีก็จะออกเป็น สีแดงแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีประกายระเรื่อนิดนึง สำหรับลงกลอสนี่ เฮ้ย นี่คือแบบมาแค่ครึ่งหนึ่งเองนะ นี่ยังไม่หมดเลย มาถึงชั้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็นสี อันนี้จะชมพูเข้มขึ้นมาหน่อยนะ ออก shocking pink ละ อันนี้จะเป็นชมพู shocking pink ใครที่เป็นแบบ ชอบลิปกลอสสีชมพูเนี่ย ต้องเรียกว่าว้าวมากกับสีนี้นะ เอาล่ะ มาถึงชั้น ที่5แล้วเนาะ ชั้นที่5 อันนี้ก็จะออกมีความเป็นสีม่วงหน่อยๆ เป็นสีม่วงแบบนี้ เนี่ยถ้าแบบว่าไปแบบทาไปออกงานก็เหมาะนะ ต้องเรียกว่า ให้สีที่ สวยสดงดงามทีเดียว มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชั้นสุดท้ายเป็นสีแดง อันนี้น่าจะเป็นแดง เข้มเลย เป็นแดงออกแดงแบบสีกุหลาบนะอ่ะให้ดู นี่นะครับสีนี้อ่ะสีนี้ ก็จะเป็นสีแดงแบบ ออกแบบสีแดงกุหลาบสีแดงโรสนั่นเอง เนี่ยต้องบอกว่า แท่งเดียวอ่ะคุ้มมากๆเลยเนาะแล้วกับราคาที่ เรียกว่าแบบเนี่ยได้มาทั้งแบบ6สีเลยต้องเรียกว่าคุ้มมากๆ เอาล่ะ ชักอยากลองลงกับปากเดี๋ยวจะลองลง สักสีหนึ่งให้ดูก่อนละกันเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้จะลองขอลงสีชมพูอ่อนเนาะ เนี่ยเก๋มากแล้วก็ใช้ง่ายด้วย สีก็ อันเนี้ยถ้าลงไปอ่ะอันจะมีความ ออกนูดๆหน่อยๆ ประกายนิดๆนะ เฮ้ย จะบอกว่าโดนมาก เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ มี เพื่อนหรือใครที่ชอบลิปกลอสเนี่ยอยากจะซื้อเป็นของขวัญเนี่ยต้องบอกว่าชิ้นเนี้ย ต้องไม่พลาดเลยหรือถ้าเกิดใครที่ชอบใช้ลิปกลอสอยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่าแท่งเดียวเนี่ยคุ้มมากๆนะใช้กันได้แบบ ไปยาวๆแล้วก็เลือกได้ไม่แทบไม่ซ้ำสีเลยนะแต่ละวันเอาล่ะคิดว่าหมดแค่นี้ไหมไม่ <laughs> เพราะว่า ตอนนี้เราเอามาให้รีวิวกันให้ดูเนี่ยเป็นทั้งหมด4ชิ้นนั่นเองจะบอกว่าถ้าซื้อของ Sephora นะครับผลิตภัณฑ์จาก Sephora ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Skin Care หรือว่า Makeup เนี่ยตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นซื้อ3แถม1ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกกันไปเลยจ้ะเลือกกันไปเลยว่าอยากได้อะไรบ้างต้องบอกว่าเลือกแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยจะบอกว่า4ชิ้นนี้ได้มาแบบในโปรโมชั่น3แถม1ด้วยจะบอกว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับใครที่ ชอบผลิตภัณฑ์ของ Sephora หรือว่าอยากจะ ซื้อไปเป็นของขวัญเนี่ย คุ้มมากๆเลยเอาล่ะเมื่อกี้ที่บอกกันไว้ว่าไม่หมดเนี่ยเพราะว่า เขามีของแถมมาให้ <laughs> คือนอกจากจะซื้อ3แถม1แล้วเนี่ยเขาจะแถมเป็นสกินแคร์ตัวนี้นะครับเป็น Sephora ตัวของ Excite Hyaluronic Acid ตัวนี้นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Hydrator นะครับสำหรับครีมที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นก็คือจะบอกว่าตอนนี้โนมี่เนี่ยใช้ตัวของ Hydrator ตัวนี้อยู่นะต้องบอกว่าใช้ดีมากๆนะครับก็ใครที่อยากมีผิวชุ่มชื้นเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้จะบอกว่าตัวนี้ได้มาแล้วก็ขนาดเนี่ยคือ10 ml นะต้องบอกว่าใช้ได้คุ้มทีเดียวตัวนี้ได้เป็นของแถมด้วยต้องบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยได้มาในราคาที่แบบ พันนิดๆนะต้องขอย้ำว่าพันนิดๆแต่แบบได้ของจัดเต็มมากๆเอาล่ะใครที่ กำลังมองหาของขวัญเนาะหรือว่าอยากจะซื้อของขวัญให้เป็นตัวเองเนี่ยไหนๆก็ เหนื่อยกันมาทั้งปีแล้วต้องบอกว่าปีนี้ต้องเจออะไรกันมาเยอะแยะมากมายเลยเข้าถึงช่วงเทศกาลดีๆแบบนี้แน่นอนว่าต้องให้รางวัลตัวเองแล้วก็ให้เป็นของขวัญสำหรับคนอื่นด้วยนะครับสำหรับ ของขวัญหรือผลิตภัณฑ์จากร้าน Sephora ที่นำมารีวิวกันให้ดูกันในวันนี้นะครับใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะต้องบอกว่าของแถมเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยเอาล่ะวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวไปกันเท่านี้นะหวังว่าใครเข้ามาดูก็จะถูกอกถูกใจนะหรือว่าใครที่มีอะไรเนี่ยสามารถติชมกันได้นะครับสำหรับช่องของ Nomy's Review นั่นเองนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกด Subscribe หรือกดกระดิ่งก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเนี่ยเราก็จะมีอะไรมาให้ดูกันได้เรื่อยๆนั่นเองเอาล่ะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแบบ จัดเต็ม full option ไปแต่เพียงเท่านี้นะครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่ถูกใจเนี่ยมารีวิวให้ดูอีกแน่นอนว่า โนมี่เนี่ยต้องมีของดีๆมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาดูนะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยรับเทศกาลวันหยุดที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะเอาล่ะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ